เมืองนรก คือเมืองสวรรค์ เห็นมัดผู้ใดเห็นอีหยังลงไปเริ่ม ไม่บอกก็รู้เข้าใจยัง
ครับ
กระจกแง่เงาห้อง เขาจะให้เราเห็นทุกอริยบทของเฮา ว่าเราเคยทำอะไรไว้ เราเคยทำกรรมอะไรไว้เขาจะมีภาพให้ดูเลยยิบ
ครับ
ตัวว่าได้เริ่มคักก็กล่องวงจรปัจจุบันชาตินี้นะ
ครับปู่
เบื้องกระจกเอาแล้วก็รู้ว่าเราเป็นใคร เราทำอะไรไว้เราจะเดินไปทางไหน แล้วจางงคือบานคือถามว่า ทำการกระทำแบบนี้เขาสมควรให้ขึ้นสวรรค์อยู่หรือ เขาคือถามกันค่ะนะ ผู้ละคนเถียงว่าผู้ขายคือดีผู้ขายคือดี เขาก็จะเปิดให้เบิ่ง เปิดเป็นจอเลย เป็นหน้ากระดานเลยเห็นการกระทำเราทุกอย่างนะลูกนะ ไม่ใช่ของเล่น อย่าคิดว่าจะวิทย์ไม่วิทย์วิทย์เมืองนรกวิทย์เมืองสวรรค์ไปบ่ได้ เพราะว่าตรงหน้าของเราที่เราจะเดินไป นี่แหละเขารออยู่ รอว่าเขาจะเดินไปขึ้นไหน เราจะขึ้นสวรรค์หรือเราจะตกนรกกันคือนะเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็เลยให้ลูก ให้ร้านได้คือได้สั่งเพื่อบ่เก็บหลายเรื่อง
ครับ
จากที่ตกนรกเต็มร้อย ก็อย่าให้มันเต็มร้อยนะลูกนะ ให้มันจังได้ก็จังกันก็ให้มันเหลือจัก900จังเสีย700จังเสีย900
ให้น้ำพออุ่นๆนี่ให้น้ำพออุ่นนี่ติปู่
700 900 700ยืมได้ให้มันเต็มร้อยเด้อ
ครับ
ให้900 700ก็พอ
<laughs>
900 700นะยืม
ครับ
900 700เพราะมันไก่ร้อยแล้วเรียกพอบอกก็ตามพ่ออยากบอกก็คือว่ายืม
<chuckles>
แต่ว่าจะให้มันเต็มร้อยนะ ให้มันได้แค่700 900ก็พอนะลูกนะ
บ่ให้เต็มร้อย บ่ให้เต็มร้อย 99เนาะ
ว่าให้เต็มร้อยแต่ว่าให้ 900 700นะยืม
ให้ 900 <laughs>
แปลกว่ายืม
แปลกอยู่ครับ
พ่อก็ว่าแปลกว่ายืม จังได้พ่อคือว่าบ่ให้เต็มร้อยว่าสั่งทำบุญไปมันให้เป็นจังสั่งยืม เขาให้มาจังคือได้ยืม มันก็ได้ เท่านั้นล่ะ700 900จังคือนะยืม
ครับปู่
ส่วนมากมันก็บ่หนีหรอกว่าหลักร้อย มันก็คือเรื่องจังคือละ จงพินึกและพิจารณาเอาว่าให้คือว่า06พอ เรื่อง
ครับ
มันมือบนและมือล่างมาเรื่องเลย
ครับปู่ <chuckles> แม่นครับปู่
เสียงคือหยังล่ะเสียงให้ใจคือหยัง โอ้คือถ้าพ่ออยู่พอว่าเรื่องมันจะคืออยากจะมาว่าคำมันจะคืออยากเรื่องเรื่องออกมา
ครับปู่
มันจะคือเดือดมันจะคืออยากว่ามันจะออกบ่เปิดจะออกว่ากูเชิญอะไรออกว่ากูเชิญเด้อเรียกปูตากูบ่ยานไหนเขาว่า เขาบ่ยานนี่คืออะไร
ครับปู่
เพราะว่าพ่อไม่ใช่คนดังไง พ่อบ่เป็นคนดังแต่พ่อเป็นคนช่างเนาะ
ครับปู่
ไม่อยากเป็นคนดังเนาะแม่ครูเนาะ เราเป็นคนช่างเนาะลูกเนาะ ถ้าเป็นผู้ช่างว่าจะห้ามือเงินปัจจุปัจจัยเลยคือเกิดช่าง ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีเนาะ เฮาจะไปหาแข่งไพ่ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งชิงชะตาวาสนาแข่งกันบ่มือได้เด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้นลูกหลานจงกันดุลความดีความดีความชอบคือการกระทำของเฮา ไม่ต้องอยากเด่นไม่ต้องอยากดังแต่ว่าเพลงอยากดังลูกเพลงอยากดังพอจัดให้เนาะ
ครับปู่
แม่ครูกำลังจะทำเพลงอะไรนะทำพระเวทถือบอก ลูกน้อยรักคุณ <laughs> เขาเอิ้นน้อยรักคุณมาเรื่อง
ครับ
ลูกบ่รับบ่ดีลูกน้อยรักคุณ พอนี่พอ พ่ออยากว่าน้อเนาะ น้อก็เป็นหนึ่งด้วยกันเรื่อง
<chuckles>
กูว่าแล้วอีพอถ้าพ่อเราบอกว่าน้อรักคุณรู้เนาะ ลูกน้อรักคุณ คำว่าน้อกับเนื้อก็คือเก่าเนาะลูกเนาะใครละเอียดคืออย่างเดียว
<chuckles>
โอ้น้อกับเนื้อนี่เรื่อง
ครับ
น้อกับเนื้อเรื่อง มีความหมายหรือเรื่อง
ครับปู่
เบ้าอีหยังมีความหมายแม่ความอีพออีหรือว่าฉันลูกน้อนะเรื่อง น้อกับเนื้อกับมาน้ำกันนั่นแหละเรื่อง
นอกับแน่
น้อเขาแปลว่าหยังเรื่อง
นอ
แปลว่าหยังเรื่อง
หนึ่งซั่นล่ะปู่
เขียนลงไปว่ามือเรื่อง แล้วกันนี่เขาเฮ็ดใครว่าเรื่อง
ครับ
แล้วก็เอา น้อกับเนื้อใช้กันมาเป็นคือกันว่าเรื่องมึงดู เป็นหยังเรื่อง
อี <laughs>
โอ้ยฉันก็อ่านบอกเนาะ
เป็น110ปู่
หาว่าเป็นโรค ลูกน้อเนาะ น้อแปลว่าหนึ่งบ่เรื่อง
ครับ
ออ่างแปลว่าศูนย์บ่เรื่อง เอาพอว่ามัน เรื่องพอว่าค่ะแล้วมันคนละภาษาเรื่อง
ครับปู่
ขณะนี้แม่ครูกำลังจะทำเพลงลูกนอระคุณหรือว่าลูกเนรคุณนั่นแหละ <laughs> ก็คือคำเตือนเนาะคำพระเวทถือเพลงนี่คือว่าคำเตือนคำพระเวทถือก็คือคำเตือนลูกช่อระคือ ลูกบ่รับบ่ดื้อลูกขาพอตีมือเนาะ ลูกร่างลูกผาน นี่แหละบักคำผานเพิ่นว่า เขาก็เอิ้นร่างผานดื้อพอเมื่อคงรำคงเลื่อนเนาะ ลูกร้าน ก็เอาไปร่างไปผานพอเมื่อคือตัวเอาเงินเอาคำพอเมื่อไปแค่นั่งทางคือพิษ ทางที่ไม่ถูกต้อง ไปคือยากินสุรายาเมา ไปคือ แนวจึงบ่รับบ่ดื้อสัมภเวสีก็ดึงลงเมืองนรก แล้วก็ให้สัมภเวสี ให้เขาดึงเขาจองมันก็เลยเป็นกรรมเป็นเวร เขาก็เลยเอื่นว่าลูกโทรพี หรือว่าลูกสัมภเวสี ให้พยามารมาคอกงำมาคอกงำคือใครคือยังบ่ได้ หน้ามืดตามัวคือใครขาพอตีมือขอเงินพอขอเงินแม่บ่ได้ พ่อแม่ไปขายทานน่ะยังไปจะยึดตุนคืออย่างนี้
ครับปู่
เพื่อคือเผาทานขายได้เนาะเพื่อคือช่วงลูกเลื่อนได้ยืม คุณคนก็ลำบากจากต่ำเนาะ เป็นแม่ค้าแม่ขายเพื่อคือขายได้เงินให้ลูกไปโรงแรมโรงเรียนฝนตกห่ำนะยืมเคยฝนตกห่ำบ่ยืม
เคยตกอยู่ครับ
ลำบากบ่ยืม
ลำบากครับ
ช่วยคือได้เงินได้ทองมาเนาะ
ครับ
ช่วยคือได้ส่งลูก รับลูกเรื่องผู้ละคนกับกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ละคนกับนอละคุณหรือว่าเนื้อนั่นแหละเรื่อง
ครับ <chuckles>
มันมือหลายบทบาทเนาะลูกก็ได้ ผู้คิดได้ก็จะเริ่มผู้คิดบ่ได้ก็ตกต่ำ ตกต่ำแล้วบ่ได้ตกนรกอีกต่างหากนะเริ่ม เป็นคำสอนที่ดีเนาะถือว่าแม่ครู ได้เป็นผู้นำเป็นตัวแทนขององค์ปู่ตา ได้เป็นบรรยายเป็นเสียงเพลงเสียงรำให้ลูกให้หลาน ได้จำใส่ใจไว้อยากกับเป็นตัวอย่างบางตอนคุ้มนรกสวรรค์มือเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าคุ้มสวรรค์บ่มือหรอกลืมมือแต่คุ้มนรก เนาะมือแต่เมืองสวรรค์เมืองแม่ง แดนดินอันรำคา ได้บำเพ็ญเพียรภาวนา ได้มาจุติอยู่หมองหนึ่ง ทำข้างแต่สิ่งดีเริ่มเด้อ
ครับปู่
จำไว้ให้ดีข้างมหาเจดีย์ชื่อว่าข้างเมืองสวรรค์นะลูกนะ อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
ยังจ้ะปู่
มาทางนี้มา อันนี้ ของใครนอโชสุภาพร บุพามะตะนั่งขอร่วมบุญยอดกระปุกออมสินโอ้ฉลาดด้วยกระปุกออมสิน1,510 เกตมันยอดถือว่าจะเริ่ม
ถูกบ่ล่ะปู่
ออมสินบ่เอาแค่ออมสินไหมหรือบ่แค่ออมสินพอ
จ้า
จะกับมือติ๊บแม่ครู200อีนางเกวัน100อีนางยิ้ม100โอ้ <laughs> พ่ออันดวงเดิม
ครับ <chuckles>
อันนี้ของอีนางเกวัน
จ้าปู่
อันนี้ของนายยิ้ม อันนี้ของนาคน้อย
ขอบคุณครับ
ของอีปูตา1,510 เกต500เมื่อมอง1,500กับ10 เกต คือบ่น้อบ่ก็เริ่ม มันก็คือได้ช่วงมาใหม่เรื่องนี้
<chuckles>
ยอดกระปุกออมสินวันที่3คือเบอร์
จ้าปู่
กระปุกออมสินมือก็บอก
มีอยู่ครับ
ออมสินหนึ่ง มันคือได้จักบาทนะ ฝากมาหยอดเงินหาเงินเก็บบอก
ครับ
หาเงินเก็บบ่เหมือน มันต้องหลายกว่านั้น หาเงินเก่ากันกระถูกนะลูกนะ
519
อันนี้ฝากมาหาเงินเก็บมันว่าถือแค่ว่าถือต้องแค่หาเงินเก่าเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
จำไว้ผู้ใดคือแค่กระปุกออมสินเก้า519 519เนาะ
ครับปู่
มันจึงจะถูกต้องนะลูกนะ เอามาเดี๋ยวก็เอาคือเก่าแล้ววะ เอามาใหม่อีกก็ลูกเด้อหาถูกมันรำดูวะ <laughs> ว่าเรื่องเนาะพ่อว่าเราจะเฮ็ดใหม่
ครับ
จ้าปู่
ต้องเอามาหาเงินเก่าหาเงินเกิดเนาะ อันนี้พ่อทองดีติวช่อย แก้บนปู่ครับบินไปเกาหลีแล้วบอก
จ้าปู่
ผ่านแล้วครับว่าแค่ป้าที่โชคป้าที่ใช้ได้หัวหมูน้ำบอก
จ้าปู่
แล้วก็น้ำหาคลิปแพ้พ่วงมาได้เก่าพ่วงถวายปูหาโดยติ๊บบักเขืออือขาแล้วนะ บ้าแล้วตัว โอ้ยมันอยากพอหักหัวคือมันมาขายอะเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่าคือเอาด้วยวันมันเอาเขาเรียบมันแล้วเรื่องมารู้มันฉลาดเนอะบักเขืออือฆ่าแล้วว่ากัน
ครับ ครับ
แสดงว่ามันเรียบแล้ว แค่เปลือกบักเขืออือเว้ย
ย้านปู่มีเวลาปู่
โอ้จะว่าเขายิ้มก็เขาขังนะ
<laughs>
ช่วงนี้ไม่ควรแบ่งบ่
<laughs>
เออผ่านแล้วมันบ่ลูกอ้าวถวายหัวหมูนำบ่ซั่นอ้าวบ่อึดอยากบ่อึดบ่อยากดอกผู้คือฉันอยู่หันข้างล่าง
จ้าปู่
พอบ่กินกับมือผู้กินแท่งก็คือล่ะ
<chuckles>
ข้างล่างบ่อึด
ข้างล่างบ่อึด
เนาะ บ่อึดกินดอกมาอยู่นำพ่อน่ะผู้ใดก็ได้ แม่แต่ ดวงจิตวิญญาณเลยเด้อ
ครับ
เว้าก็เว้าบ่อยากเว้าขวางปู่อยู่นี่คือ
บ่ดอกปู่บ่รู้จักดอก
บ่เราบ่ได้ยิน
ครับ เพิ่นบ่ได้ขึ้นมาหอนำ
เอาเราหูดีอยู่เด้อ ปู่พูดอยู่นี่
<chuckles> ติ
เว้าหยังได้ยินหมดเลยเว้าขวางบ่ได้เด้อ
<chuckles> ปู่เลาบ่ได้ขึ้นมาเทิงหอนำดอกปู่
บ่ขึ้นก็เฮ็ดนั่งอยู่หั่นนั่งอยู่หั่น บ่เว้าเด้อว่าซั่น
<laughs>
บ่เว้าเด้อบอกว่ากินข้างในคือๆดอก
<chuckles>
มื้อนั้นก็บ่เหลือก็เว้าความจริงเนาะมันบ่ปู่ภูมิ
<chuckles>
ปู่ภูมิก็อุดมสมบูรณ์เนาะว่าสิเว้าจังซี่ก็บ่ได้เว้าขวนนี่
ครับปู่
ปู่ภูมิกินหยังแซ่บบ่ว่าเรื่อง
ครับ
แซ่บแซ่บแล้วว่า สมควรให้เรากินอยู่ดิเราเป็นผู้ถือกุญแจพุ่นเด้อ
เป็นผู้ถือกุญแจติปู่
ว่าคุ้มทรัพย์นี่รู้นี่เมื่อจะเราที่รักษาไว้ให้มันคู่มา
อืม ครับปู่
คันบ่ได้กินก็บ่ให้เลยว่าคันละว่า
ครับ
คันสิมาให้กินอดๆอยากๆบ่เด้อบ่ให้แล้วลูกหลานคือพ่อก็คือก็พัดเว้าไปเป็นรู้นี่ล่ะเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าเรียกไผให้บ่เป็นว่า
เลขให้บ่เป็น
บ่เลยก็ใช้ปูตากับปูคือผักขาวนั่นน่ะ แต่ว่าทรัพย์สมบัติรู้นี่บ่อึดว่าซั่น
<chuckles>
คุ้มสมบัติเด้อเรื่องสามเหลี่ยมทองคำพุ่นเด้อรู้นี่
ครับปู่
ปูพูนเด้อผู้เบิ่งไว้ถามเมื่อคู่น่ะ ช่วงเมื่อคู่ถึงมาหอดว่าค่ะ โอ้เงินก็เลยสิออกดอกหมดว่าซั่นเรื่อง